ร้อยเรื่องไทยแลนด์ นอกจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้ว เชียงใหม่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมาย อย่างเช่นที่บ้านถวาย หมู่บ้านหัตถกรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และได้รับเลือกเป็นหมู่บ้านโอท็อปต้นแบบ และหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปแห่งแรกของประเทศไทย ผลงานที่มีชื่อเสียงของที่นี่คือการแกะสลักไม้ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นงานฝีมือชั้นครูที่สวยงาม ประณีต วิจิตร หาที่ใดเทียบได้ยากแถมยังมีให้เลือกหลากหลาย เช่นพระพุทธรูป เทพ เทวดา สัตว์ป่าหิมพานต์ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ และสินค้าหัตถกรรมจากทั่วประเทศให้เลือกช็อปกันอย่างจุใจอีกด้วย และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์